สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ ต้องเรียกว่าถือว่ามาตามนัดใน หลายพื้นที่นะครับในส่วนของกลุ่มฝนในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ12 ชั่วโมงข้างหน้านี้ เตรียมรับมือฝนชุดใหญ่ที่จะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะในโซนทางด้านอีสานและก็ภาคเหนือที่มีฝนตกต่อเนื่องมา ตั้งแต่ช่วงหลายคืนแล้วนะครับ ในบางพื้นที่ก็เริ่มที่จะมีน้ำท่วมแล้วถ้าดูในส่วนของเรดาร์ช่วงบ่ายถึงค่ำนี้จะเห็นครับมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของภาพรวมของกลุ่มฝนในช่วงบ่าย แนวโน้มการก่อตัว เริ่มที่จะค่อยๆทยอยก่อตัวขึ้นนะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือฝั่งนี้นะครับ อำเภอขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอขุนยวมอำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่อำเภอปายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอแม่สะเรียง อำเภออมก๋อยนะครับเมืองเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวอำเภอชัยปราการ เมืองเชียงรายอำเภอพานนะครับ อำเภอเมืองพะเยาอำเภองาวนะครับ แล้วก็หลายๆพื้นที่สวรรคโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ฝั่ง อีสานนะครับ หนองบัวลำพูขอนแก่นอุดรหลายพื้นที่นะครับเฝ้าระวังแล้วก็ ทางด้านจังหวัดตากกำแพงเพชรแล้วก็อุทัยธานีนะครับ ในขณะเดียวกันโซนอีสานตอนใต้นครราชสีมาบุรีรัมย์มหาสารคามบางส่วน ทางด้านตะวันออกสระแก้วปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ภาคกลางนี้แถวพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนะครับแล้วก็ราชบุรีภาคใต้เพชรบุรีนะครับแล้วก็ที่สำคัญในโซนทางด้าน ภาคใต้ด้านล่างนี้นะครับช่วงบ่ายถึงค่ำฝนเยอะนะครับ นครศรีธรรมราชพังงากระบี่แล้วก็ตรัง พัทลุงนะครับสงขลา ยะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับมีกลุ่มฝนชุดใหญ่ในช่วงหัวค่ำนี้แล้วก็คืนนี้ถึงเช้า 12 ชั่วโมงข้างหน้ามีแนวโน้มที่จะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวัง น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับที่เกิดจากฝนตก แล้วก็อาจจะเกิดจากในส่วนของฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับก็เฝ้าระวัง เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้อำเภอเวียงแหเชียงใหม่นะครับอำเภอเชียงดาว อำเภอแม่แตงเชียงใหม่ อำเภอปายแม่ฮ่องสอนนะครับ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอกัลยาณิวัฒนาอำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่นะครับอำเภอขุนยวมอำเภอแม่ลาน้อย อำเภอฮอดเชียงใหม่นะครับอำเภอจอมทองอำเภอแม่ริม อำเภอสะเมิงอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับอำเภอดอยสะเก็ด อำเภอเมืองลำปางนะครับอำเภอห้างฉัตรอำเภอเกาะคา อำเภอลี้ลำพูนอำเภอดอยเต่านะครับ จอมทองอำเภอฮอดนะครับแล้วก็ อำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับอำเภอเถินลำปางอำเภอทุ่งเสลี่ยม อำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยอำเภอลับแลอุตรดิตถ์อำเภอท่าปลานะครับอำเภองาวลำปางอำเภอดอกคำใต้พะเยาอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอพานนะครับ อำเภอเมืองน่านอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับแล้วก็โกสัมพีนครกำแพงเพชรนะครับมีกลุ่มฝนนะครับถ้าดูในส่วนของการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน จากตะวันตกมาตะวันออกแล้วก็ค่ำคืนนี้ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ นี่คือในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ ถ้าดูเรดาร์เชียงรายนะครับอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอบ่อเกลือ อำเภอปัวนะครับอำเภอภูเพียงอำเภอเมืองน่าน อำเภองาวลำปางนะครับอำเภอดอกคำใต้พะเยาอำเภอแม่แตงเชียงใหม่อำเภอแม่ริมอำเภอหางดงอำเภอสะเมิงนะครับอำเภอแม่วาง อำเภอเมืองลำปางอำเภอเมืองปานนะครับ อำเภอเมืองเชียงรายอำเภอพานนะครับแล้วก็อำเภองาวมีกลุ่มฝนนะครับ ดูลักษณะการเคลื่อนตัวของฝนนะครับจะเห็นว่าเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกมาด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็มาดูโซนอีสานบ้างนะครับทางด้านอีสาน อำเภอบ้านผืออุดรมีฝนนะอำเภอท่าบ่อหนองคายอำเภอเชียงคานท่าลี่เลยนะครับอำเภอเมืองเลยอำเภอผาขาวอำเภอภูกระดึง อำเภอศรีบุญเรืองนะครับอำเภอเมืองหนองบัวลำพูอำเภอสีชมพูขอนแก่นนะครับ อำเภอคอนชัยอำเภอ คอนสารชัยภูมินะครับอำเภอลำธเมนชัยนครราชสีมาคูเมืองบุรีรัมย์ อำเภอห้วยแถลงนะครับอำเภอจักราช อำเภอหนองหงส์บุรีรัมย์อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับกระสังห้วยราชนะครับแล้วก็สูงเนินโคราชปักธงชัย อำเภอไทยเจริญยโสธรนะครับ กลุ่มฝนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจากตะวันตกมาตะวันออกนะครับจากตะวันตกมาตะวันออก แล้วก็ถ้าดูในส่วนของเรดาร์สกลนครนี่นะครับชุดใหญ่อยู่บ้านผืออุดรอำเภอกุดจับอุดรนะครับอำเภอท่าบ่อหนองคาย น้ำโสมอุดรสุวรรณคูหาหนองบัวลำพูนะครับแล้วก็นากลางหนองบัวลำพู มาดูโซนภาคกลางบ้างนะครับเรดาร์ชัยนาทนะครับ อำเภอลานสักอุทัยธานี อำเภอชุมตาบงนะครับอำเภอขานุวรรักษ์บุรีอำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีบ้านไร่นะครับ อำเภอหนองเสือปทุมธานีอำเภอองครักษ์นครนายกบ้านนานครนายก อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีอำเภอจอมบึงราชบุรีนะครับอำเภอปากท่อนะครับ ชนแดนเพชรบูรณ์แล้วก็หนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับ ดูในส่วนของเรดาร์สมุทรสงครามนะครับอำเภอคลองหลวงปทุมธานีหนองเสือนะครับอำเภอองครักษ์อำเภอบ้านนานครนายกอำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีสนามชัยฉะเชิงเทราท่าตะเกียบเกาะจันทร์นะครับแล้วก็ศรีราชา สวนผึ้งราชบุรีจอมบึงราชบุรีนะครับแก่งกระจานเพชรบุรีท่ายาง บ้านลาดนะครับด่านช้างสุพรรณบุรีบ้านไร่อุทัยธานี ลานสักอุทัยธานีแล้วก็ทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับ ดูในส่วนของการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนก็คือ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ในส่วนของกลุ่มฝน มาดูโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับฝนเยอะนะครับภาคใต้ตอนล่าง อำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานีอำเภอชัยบุรีนะครับ อำเภอเวียงสะอำเภอบ้านนาสารอำเภอกาญจนดิษฐ์ อำเภอพิปูนนครศรีธรรมราชนพิตำนะอำเภอสิชล อำเภอลานสกาอำเภอพรหมคีรีนะครับอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชปากพนังนะครับอำเภอเชียรใหญ่ อำเภอหัวไซนะครับอำเภอระโนดสงขลา อำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับอำเภอย่านตราขาวนะครับปะเหลียนตรัง อำเภอป่าบอนพัทลุงตะโหมดพัทลุงนะครับบางแก้ว แล้วก็หาดใหญ่สงขลานะครับรัตนภูมิสงขลา อำเภอเมืองสงขลาอำเภอนาหม่อนอำเภอสะเดานะครับ แล้วก็เบตงยะลาอำเภอบันนังสตานะครับอำเภอรามัน อำเภอสุขิรินนราธิวาสอำเภอแว้งอำเภอสุไหงปาดีศรีสาครนะครับรือเสาะนะครับ ก็มีฝนต่อเนื่องเบตงยะลา ก็ถือว่ามีกลุ่มฝนต่อเนื่องนะครับถ้าดู ทิศทางการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับ กลุ่มฝนเคลื่อนตัวจากทางด้าน ใต้นะครับขึ้นมาด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จากตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นมาตะวันออกเฉียงเหนือนี่คือในช่วงหัวค่ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโมเดลในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ โมเดลค่ำคืนนี้เตรียมรับมือหลายพื้นที่นะครับ ตั้งแต่ช่วง 20 นาฬิกานะครับโซนนี้ ร้อยเอ็ดยโสธรนะครับศิราอาจพยัคฆภูมิพิสัยกาฬสินธุ์กุฉินารายณ์นะครับ บัวใหญ่บัวลายประทายเมืองนครราชสีมาฝั่งนี้นะครับ อำเภอพิมายอำเภอโนนสูงสีคิ้วด่านขุนทดนะครับบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิ ไผ่สาลีนะครับโคกสำโรงวังม่วงปากช่องมวกเหล็กนะครับ สระบุรีเมืองนครนายกปราจีนบุรีนะครับ เมืองพระนครศรีอยุธยาอ่างทอง ลพบุรีนะครับอินบุรีโคกสำโรงชัยนาทอุทัยธานีหนองฉางไผ่สาลีนะครับ แล้วก็พิษณุโลก อุตรดิตถ์นครไทยนะครับ อำเภอเมืองน่านปัวนะครับเชียงคำ แล้วก็ ฝั่งทางด้านขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนฝนตกต่อเนื่อง นครศรีธรรมราชตรังนะครับภูเก็ตกระบี่พังงาสตูลนะครับ มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องได้นะครับระนองพังงากระบี่โซนนี้นะครับ ก็เฝ้าระวัง ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้โมเดลในช่วง 20 นาฬิกานะครับ แล้วก็พอช่วง ดึกๆนะครับ โซนอีสานนะครับ ก็เฝ้าระวังนะครับ ระวังฝนตกหนักไม่ว่าจะเป็นสกลนคร นครพนมนะครับ สกลนครนครพนมกาฬสินธุ์นะครับ กุฉินารายณ์นามน โพชัยโพนทองนะครับ นิคมคำสร้อย เสรภูมิเมืองร้อยเอ็ดทรายมูลยโสธรอำนาจเจริญนะครับ พยัคฆภูมิพิสัยคูเมืองสตึกประทายบัวใหญ่อำเภอพลอำเภอหนองสองห้อง นาเชือกกุดรังนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนาว่าศรีสงคราม แล้วก็พรเจริญบึงกาฬนี่นะครับ น้ำโสมนายูงนะครับ มีโอกาสเกิดฝนนะครับ ในช่วงนี้ภาพรวมฝนตกเยอะนะครับ แล้วก็พอช่วงรอบดึกนะครับ อีสานวันนี้อ่วมนะครับ รับฝนตกต่อเนื่องนะครับ หนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องแล้วก็ยาวแช่นะครับ แล้วก็กำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับ กำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์แล้วก็ลพบุรีสระบุรีนะครับ ในรอบดึกมีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ระวังน้ำท่วมนะครับ โดยเฉพาะโซนอีสานด้านอีสานตอนบนนะครับ อีสานตอนบนฝั่งนี้ อุดรธานี หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ แล้วก็ยโสธรอำนาจเจริญ อุบลราชธานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องจนกระทั่งถึงช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าก็โซนนี้ สกลนครนาว่าพรเจริญบึงกาฬนะครับ น้ำโสมนายูอุดรนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงวันนี้ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ